สวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับ MySK กับผมป้อมนะครับผม พูดถึงเรื่อง ข่าววันนี้นะครับผมที่จะเกิดขึ้นมามีอะไรบ้างนะผมจะอัปเดตตอนช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับผม2รอบเพราะว่า ในประเทศไทยของเราเนี่ยเช้ากับเย็นมันจะตรงกับทางฝั่งยุโรปในช่วงเวลาที่ ตอนดึกกับตอนเที่ยงๆแล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้โดยประมาณนะคือมันจะสลับช่วงเวลากันซึ่งผมสามารถที่จะดูข่าวได้ค่อนข้างเรียลไทม์พอสมควร คือถ้ามันมีข่าวอะไรแบบพุ่งเข้ามาก็จะแบบเราจะเห็นใน Twitter ก่อนนะครับผมก็อันนี้เป็นค่อนข้างเรียลไทม์แหละผมว่านะ สำหรับ DogelonMars นะครับผมใน8ชั่วโมงที่ผ่านมาเขามีการ พูดคุยนะครับกับเหรียญไอตัว X Elon นะครับผมซึ่ง X Elon เนี่ย ผมดูมันก็เป็นอะไรที่ใช้ได้คือความกาวของมันใช้ได้มาก X Elon นะครับผมคือเขาจะว่าไอทำเป็น NFT Elon ขึ้นมานะครับผมเป็นตัว Pixel นะ18 Pixel นะครับผม18 บิตอะ แล้วก็แบบ Elon ในสภาวะต่างๆนะครับผม โดยที่ total supply มีทั้งหมด500 ตัวนะแล้วก็มี AirDrop ถึง 60% นะครับผมที่Tokenomics คือทีม 15% คือทั้งหมดอะทีมทั้งหมดก็ 40% นะครับตีไปนะครับ คือโครงการนี้ดีไหมผมไม่ได้มองว่าดีไม่ดีนะผมมองว่ามันเป็น คือเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่าไอเหรียญพวกนี้มันคือเหรียญที่เป็น token meme นะครับผมหรือ shitcoin นะ คือไม่ค่อยมีคุณลักษณะที่สามารถเอามาใช้จริงได้ในขณะปัจจุบันนะครับผมแต่เราไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีขนาดนั้นนะถ้าโปรเจกต์ออกมานะครับเป็นโปรเจกต์เรียบง่ายมากนะโปรเจกต์มันคือการที่ขาย NFT ครับจบแล้วง่ายๆส่วน DogelonMars นั้นอาจจะมีผลประโยชน์ได้ผลประโยชน์เสียหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะครับผมแต่เขาก็โฆษณาให้นะใน X Elon นะก็โอเคผมว่านะ สำหรับLA Token นะครับผมก็ได้ reach Elon เข้าไปแล้วนะครับผมก็มองว่า Elon มันมีประสิทธิภาพนะในการเติบโตขึ้นมา ใน ราคานะ คือการเติบโตของ Elon น่ะถ้าเราดูเป็นแบบ รายเดือนนะหรือรายปีนะครับผมเราจะเห็นอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับผมคือ มันจะแบบช่วงเวลาหนึ่งอ่ะ5-10 เดือนเงี้ย ทิ้งดิ่งแบบง่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆยาวๆยาวๆแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ คือเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่าตัวโครงการของ DogelonMars เนี่ยมัน เบื่อจัง ดู Today ตัว DogelonMars เนี่ยมันเป็นโครงการที่ เป็นโครงการที่ค่อนข้างกาวนะ คือมันไม่มีอะไรที่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของไอตัวดอลลาร์นะสำหรับผมผมมองอย่างนี้นะ แต่เนื่องจากว่า เฮ้ย ไอ้ยา มีอัปเดตเหรอ นี่เพิ่งรู้นะเนี่ย ตบมือ ฮูล่า ในที่สุดหน้าเว็บง่อยๆของ Dogelon ก็เปลี่ยนจนได้นะครับผม ก็ มี community ที่อยู่ใน follower มี Telegram ก็ว่ากันไป สติกเกอร์มีสติกเกอร์แพ็คด้วยเหรอ ไหนลองไปดาวน์โหลดสิ สติกเกอร์แพ็คเป็นยังไง มันคือสติกเกอร์ ที่ ไม่น่า มีอะไร เอามั้ง มี add สติกเกอร์ด้วย เราแชร์สติกเกอร์ดีกว่า มีสติกเกอร์ฟรีด้วยนะครับผม เจ๋งไปละ สำหรับใครที่อยากมาดูนะว่าไอการ์ตูนของ comic มันจะเป็นอะไรนะครับผมก็เป็นแบบเกี่ยวกับ อะไรนะ ลูกในดาวอังคารปี 2042 ไม่ใช่ดิ 2000 ผมดูตรงในการ์ตูนนะ 2420 ตรงนี้มีนี่หว่า มีครอบครัวนะครับผม แล้วก็ อยู่ๆก็มีแบบ 1 ปีต่อมาก็มีแบบการบุกรุกของไซบอร์กนะฮะ แล้วก็ ครอบครัวนี้ก็พยายามหา ทางนะครับผมในการสลายโมเลกุลนะ ส่งไปในดินแดนอื่นๆ ซึ่งก็มี เอเลี่ยนไปรับนะครับผม แล้วเอเลี่ยนก็มาดูแล เจ้าเด็กตัวนี้นะ เฮ้ย การ์ตูนแม่งสนุกว่ะ เฮ้ย ตอนแรกผมแค่แบบส่องๆดูนะ ผมไม่ได้นี่นะครับผม จักรวาลดอทลอนมาแล้วนะครับผม ก็เราจะมาดูกันว่า ดอทลอนจะทำอะไรต่อไปในอนาคตนะ ผมมองว่าโปรเจกต์ของดอทลอนตอนนี้เนี่ย มัน ยังไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะ ใน ตอนนี้มีแค่แบบ Connect Swap Ethereum กับ Elon เท่านั้นนะครับผมไม่ได้มีอะไรเยอะขนาดนั้น แต่อย่างที่ผมเคยพูดนะครับผมว่าดอทลอนมันไม่มีทางที่จะ ดันตัวโปรแกรมโกงขึ้นมาได้นะ เพราะว่ามันโดนแบ็คโฮไม่ขออภัย ส่งไปในมูลนิธิเมสซูล่าไปแล้วนะครับผม ก็ ตอนแรกจะพูดดอลลอนแค่5นาทีแค่นาที2นาทีเฮ้ยไม่ธรรมดา มีโครงการเพิ่มขึ้นมา แล้วก็มีซีรอนนะ ถ้าใครอยากไปสนใจก็ไปดูได้นะครับ ผมยังไม่ได้นำตัวซีรอนนะ เพราะว่าโปรเจกต์นี้มันยังเป็นโปรเจกต์ที่เริ่มขึ้นมาใหม่ในเดือนนี้นะ แต่ถ้าใครอยากจะไปจับจองนะครับผมก็มีขั้นตอนในการจับจองอยู่นะ ซึ่งไม่น่ายากสำหรับทุกคนนะครับผม ถ้า เราค่อยๆดูไปนะไม่ต้องรีบ คือวิธีการก็คือเราต้องดาวน์โหลด App Store Play Store นะ ในไอแอปซับ อ่านว่าซัมนะ แล้วก็ activity account นะครับผมแล้วก็ ซิด อันนี้ไป XRP ไป10 10นะครับผมเป็นเหมือนกับประสบ ใน account นั้นอาจจะมีการส่งมานะครับ แล้วก็ activity นะว่ากันไปนะครับใน community นะแล้วก็ทำการ buy โดยการ ในแอปนั้นนะครับผมซึ่งผมไม่ขอทำให้ดูนะเพราะว่า บางทีเรายังไม่ได้ดูโปรเจกต์มันอย่างชัดเจนนะการโหลดแอปบางแอปเข้ามาในเครื่องเนี่ยมันจะไม่ปลอดภัยเท่าที่ควรนะครับผมอันนี้ขออภัยจริงๆนะสำหรับใครที่ลองไอ้นี่แล้วเนี่ยก็ มาช่วยบอกกันด้วยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งสำหรับ ข้อมูลนะครับผมที่ เขาบอกให้เซ็นเซอร์ซึ่ง ผมพูดคร่าวๆให้ฟังก่อนละกัน คือมีคนถามเข้ามานะครับผมพี่ๆน้องๆใน สังคมของเราถามเข้ามาคุณแนทป้อมนะถามเข้ามาว่าตกลงเขาชื่ออะไรเนี่ย <laughs> นัทภูมิเหรอ เอาที่ผมเรียกกันแล้วกัน เขาถามมาว่าทำไมอยู่ๆเหรียญโยชิมันขึ้นมานะครับผมต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะโยชิอ่ะถ้ามันอยู่ใน MetaMask อ่ะมันจะได้เปอร์เซ็นต์นะครับผม จาก ค่า สมมุติว่ามีคนในเหรียญนะมันจะมี tokenomic ที่เกิดขึ้นนะครับผมบางทีคนอาจจะไม่ได้สังเกตในการซื้อนะ tokenomic ที่เกิดขึ้นน่ะมันจะมีแบบเนี้ย fair launch supply graduate นี่คือทำลายแล้วก็ burn dev token นะครับผมก็ว่ากันไปคือมันจะมีรูปแบบที่ เวลาคนเก็บเหรียญไว้อะ เขาจะมี เหมือนกับส่งให้เพิ่มในอัตราที่ล็อกไว้ใน liquidity หรือว่าในอัตราที่เป็นเหมือนกับเขาแจกจ่ายให้นะในความหมายนะครับผมก็คือก็เหมือนกับเปอร์เซ็นต์เล็กๆอะมันไม่ได้ขึ้นเยอะขนาดนั้นหรอกสำหรับบางคนที่บอกว่าขึ้นเยอะมากเลยขึ้นเยอะมากเลยไม่ใช่อย่างขนาดนั้นนะครับผม ไหนๆก็มาพูดถึงโยชิแล้วก็มาพูดถึงโยชิต่อแล้วกัน ตอนนี้โยชิเมตาฮอนเมตาเวิร์ด พันธมิตรเริ่มนี่แล้วนะครับผมสามารถโหลดแอปได้นะแอปดาวน์โหลดนี่โหลดได้ในAndroid Play Store นะครับผมแล้วก็ Test File คืออะไรวะเนี่ยนี่ผมไม่รู้ ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะครับอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะ เกมที่มาตอนนี้นะครับผมก็มีไอตัว DNA Start เปิด Public Auction แล้วนะสามารถซื้อได้นะครับผม ก็ราคาพุ่งไปพอสมควรนะจาก 0.1 ก็เป็น 0.5 แล้วนะครับผมสามารถเอามา stake ได้ในนี้นะซึ่งแบบเอามาฟาร์มเอามามินได้นะครับผม ก็แล้วแต่ที่จะมาทำนะแต่อันนี้ผมยังไม่ได้อธิบายให้ฟังรายละเอียดนะครับผมเพราะว่า ผมก็จะค่อยๆพูดไปเรื่อยๆนะเพราะว่าบางทีแบบให้ศึกษาไปก่อนให้ลองซื้อขายก่อนนะครับผมแล้วค่อยแบบพัฒนาเป็นทีระดับระดับไปนะเพราะว่าบางทีนะหลายหลายท่านอาจจะแบบ อยากรีบร้อนแบบเฮ้ยฉันจะไอ้นี่ฉันจะเข้าไปให้ได้ฉันจะรีบร้อนฉันจะ stake ฉันจะ ทำทุกอย่างให้ได้ฉันจะทำเป็น DeFi ฉันจะทำเป็น pool ฉันจะลงทุกอย่างอันนั้นผมเข้าใจทุกคนนะครับว่าอยากรีบนะแต่ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยค่อยๆศึกษานะผม ไม่ทราบจริงนะว่า ระดับ ความสามารถของทุกคนเป็นยังไงนะครับผมแต่ผมพยายามปูพื้นฐานเท่าที่ปูได้ให้ทุกคนนะเพื่อจะเข้าโลกคริปโตโดยไม่กลัวโดยไม่หวาดกลัวนะครับผมแล้วก็ไม่อันตรายจนเกินไปนะครับสำหรับทุกคนนะคือเหรียญที่ผมแนะนำส่วนใหญ่เนี่ย ผมพยายามเสาะแสวงหานะครับผมแล้วก็ศึกษามันค่อนข้างพอสมควรนะ แล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับผม ดูทุกเจ้านะครับผมไม่ได้แบบไม่ได้ดูขนาดนั้นนะ ว่ามีใครโพสอะไรบ้างมีอะไรบ้างที่มีข่าวสื่อสารกันนะครับผมมันคือสังคมโซเชียลนะที่แบบว่าเราเห็นอันนี้นะคือเราสำหรับผมผมพยายามอัปเดตข่าวตลอดนะครับผมเพราะเราจะไม่มองตัวเองว่าเก่งที่สุดไม่ได้นะในอัตราของการเติบโตของโลกโซเชียลแล้วก็โลกคริปโตนะครับผม มันทำให้ผมมองว่า Dogelon มีอนาคตนะครับผม แล้วก็yooshi ที่ผมบอกไว้นะครับผมก็คือตัวเกมมันจะออกมาเรื่อยๆนะyooshi จะคล้ายๆจักรวาลกาล่านะซึ่งyooshi เวลานี้เนี่ยถูกกว่ากาล่าพอสมควรเลยนะถ้าใครแบบอยากเก็บสะสมไว้ก็ลองดูได้นะครับผมไม่ได้ใช้คำแนะนำทางการเงินนะ ใช้ประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็ของแต่ละบุคคลแต่ละท่านนะครับผมถ้าสนใจก็ลองมาดูได้ตอนนี้มีเกม2เกมนะ DNA Cat กับ Starmon นะครับผม2เกมนี้รีวิวให้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าไม่ได้ซื้อมานะครับผม ซื้อแต่เหรียญเก็บไว้ไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย นะแต่เหรียญแค่เหรียญเก็บไว้ก็กำไรแล้วนะครับผมเพราะว่าเหรียญขึ้นพอสมควรนะลักษณะของเกมก็จะประมาณนี้เล่นใน Android นะครับผมเป็นเหมือนเกมต่อสู้นะที่เราสามารถควบคุม ได้นะครับผม ก็ใช้ Android หรือใช้ APX ก็ได้ในคอมพิวเตอร์นะแต่ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่เพราะว่า ระดับของการใช้คอมพิวเตอร์ในการเล่นเกมแนวนี้เนี่ยมันก็จะแบบ คอมก็จะล้าๆนะอันนี้ก็เป็นเกม Starmon นะครับผมที่อยู่ในจักรวาลyooshi นะเราเข้ามาดูกันต่อไปนะครับผมว่าต่อไปเนี่ยจะมีอะไรมากขึ้นกว่านี้นะตอนนี้ ไข่ราคาพอรับได้นะสำหรับผมผมบอกว่าผมพอรับได้แต่ ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องแบบเฮ้ยคุณต้องซื้อตามผมนะไม่ใช่นะครับผมเพราะว่าแบบราคาตอนนี้ก็500ดอลลาร์นะ ราคา แรงพอสมควรเลยนะครับผม ก็ไปดูกันได้นะครับผมอย่างน้อยที่สุดก็คือถ้าคุณอยากจะลงทุนอะไรก็ตามคุณต้องศึกษามันให้ดีนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเกมใหม่ๆในอนาคตมันมีเกมอะไรบ้างนะครับผมตอนนี้ราคาเหรียญของ Starmon กับ DNA Cat ก็อยู่ที่ เท่าไหร่ Smon กับ DNA Cat ตอนนี้ Starmon ไปที่8 ดอลลาร์ขึ้นแรงว่ะขึ้นแรงแบบ เหมือน10ล้อเมายาแก มีช่วงเวลาหนึ่งที่ตกมา1ดอลนะครับผมก็ ถือว่าโอเค แล้วก็ ระนาบราคาสวยมาก DNA Cat มีคนเล่นเยอะแน่ๆครับ ถ้าดูทรงนะจากระนาบราคาที่เกิดขึ้นนะครับผม ไต่สวยมากนะครับ มีคนอ๋อเหรียญน้อยด้วยนะครับประเด็นมีคน address ไป 9,000 กว่าคนเองนะครับผมในอนาคตก็อาจจะมีแบบขึ้นมานะตัว supply ที่เขาเก็บไว้นะครับเป็น supply หลักนะ อันนี้เป็นของเจ้าของแน่ๆรับประกันเลย แล้วอย่างหนึ่งคือ น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของyooshiด้วยละมั้ง มี burn address ไปส่วนหนึ่งนะ โอเคครับโดยคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม คือถ้าเราเข้าไปแล้วเราเห็นประมาณนี้แล้วแบบมีการแบ่ง DNA อย่างชัดเจนมันก็คือการแบ่งเหรียญนะครับผมที่แบบ อันนี้ดีนะเนี่ย มีการแบ่งเหรียญ แตกเหรียญออกมาเยอะพอสมควรมีการล็อกเหรียญล็อกไอ้นี่ไว้ ถ้าตัวเกมอันนี้อันอื่นไม่เกี่ยวนะครับผมไม่สนใจไปสนใจมัน เขาบอกว่าเป็นอะไรนะ PooCoin scam นะครับผมซึ่งผมมองว่า มันไม่ใช่ไอ้นี่นะมันเป็นแบบลักษณะของการที่ ถ้า อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า ไอ้ตัวที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันมีโอกาสเหมือนกันนะในการที่ถูก rug pull นะครับผมเพราะว่า เราเห็นในตัวที่เขาแยกเหรียญใช่ไหมมันมีโอกาสที่เขาจะแบ่งการขายออกมานะครับ ซึ่ง เรื่องนี้ก็ต้องระมัดระวังเลยนะจะไปพูดถึงเรื่องที่แบบเรื่องดีๆอย่างเดียวไม่ได้นะครับผมเพราะว่าราคามันก็ แรงพอสมควรนะมันอยู่ๆมันเทขายเหรียญมานี่ก็แบบโอ้โหจุกเหมือนกันนะเนี่ยแต่ก็ไม่ได้จุกขนาดนั้นหรอกเพราะว่าแบบอัตราหมุนเวียน market cap อยู่ที่ 1,000 ล้านนะครับผม ดอลลาร์นะ แล้วก็อันนี้เป็นอันนึงที่ผมจะมารีวิวให้ดูในคลิปหน้านะครับผม โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ตอนแรกว่าจะพูดแค่เหรียญเดียวสั้นๆนะกลายเป็นว่ายาวไป2เหรียญเลยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ถ้าถูกใจก็กดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับตัว ไอตัว ฮาร์มอน เอสมอน สำหรับตัวเอสมอนน่ะผมยังไม่ได้เข้าไปดูให้เดี๋ยวผมเข้าไปดูอีกนิดนึงก่อนมี 9,271 address มันเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็มีคนเก็บไว้เหมือนเดิมนะ 20% 20% 20% นะครับผมคือ 60% ของอุปทานนะครับ มีหลายคนถามว่าเอ้ยอย่างนี้อันตรายไหมอย่างนี้เป็น scam ไหม คือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับผมว่าตัวเกมอ่ะมันผูกโยงกับ ไอตัว หลายคนบอกว่าเราสามารถดูได้สามารถสแกนได้นะครับผมมันก็ safe ในระดับหนึ่งนะผมในความคิดของผมนะแต่ เราต้องระมัดระวังทุกครั้งนะครับผมเพราะว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงเสมอนะไอ้ที่มันเป็นโบนัสนี่ก็ขึ้นมาจังเลย เขาบอก 90% นะครับผมของ Top Wallet ผมไม่ได้มองว่ามันเป็น 90% ของ Top Wallet นะเฮ้ยเดี๋ยวนะ 20 40 60 86 เอาจริงดิ เฮ้ย 96% จริงว่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อย มีการโยกย้ายยังไงบ้าง ขอดูหน่อยนะครับ องค์ประกอบการโยกย้ายนี่ ถ้า มันจะลักพูจริงๆเนี่ยมันลักได้นะ ก็ยังไงก็ระมัดระวังด้วยแล้วกันนะครับผม แต่ สำหรับผมผมมองนะว่า จะลักพูเพื่ออะไรวะ ถึงลักพูทั้งหมดนะ ในอัตราที่มันเกิดขึ้นนะครับผม ลักหมดพูนะ สมมตินะ เนี่ย ลักหมดพูนี่เลยนะ ก็ราวๆ 2 3 4 700 ล้าน ใช่ครับ คุณได้ยินไม่ผิดครับ 700 ล้านครับ แล้ว 700 ล้านมันจะทำให้พูมันล่มไหม ก็ลดลงไป 90% ของพูนะครับผม ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ แต่เกมก็ไม่เจ๊งครับผม อันนี้เป็นการคาดคะเนเท่านั้นนะครับผม ยังไงต้องระมัดระวังด้วย เพราะอย่างน้อยสุดว่าเกมทุกเกมมันก็มีความเสี่ยงของมันอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็อย่างน้อยที่สุดก็คือคนที่เข้ามาในตัวyooshiเนี่ย ก็จะพอจะเข้าใจอยู่แล้วว่าตัวyooshiมันมีลักษณะการที่การเติบโตของมันอย่างต่อเนื่องนะ ระมัดระวังด้วยทุกครั้งที่ลงทุนนะครับผม เราจะได้เห็น Starmon ในอนาคตที่ดีหรือไม่ดีนั้นขึ้นอยู่กับว่าyooshi Lab นั้นจะดูแลปกป้อง ตัวผู้เล่นได้ขนาดไหนนะครับผมในอนาคตนะ ซึ่งผมมองว่าถ้า อันจะกองจริงอ่ะไม่เหลือหรอกเอาจริง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ